มากันต่อค่ะข่าวต่อไปค่ะคุณผู้ชมค่ะเป็นเรื่องราวของคุณเบนซ์พรชิตากับคุณมิคบรมวุฒิกันบ้างนะคะซึ่งคู่นี้เนี่ยเขาบอกว่าเขาดูแลตัวเองนะคะเพื่อจะเปิดเผยร่างทองออกมาอีกตอนนี้เนี่ยคุณมิคน้ำหนักลดลงไปเกือบสิบ สิบโลเลยทีเดียวนะคุณผู้ชมรวมไปถึงคุณเบนซ์เนี่ยเขาก็ดูแลตัวเองเป็นอย่างดีเขาบอกว่ารักษาสุขภาพและดูแลตัวเองเพื่ออยู่ดูแลลูกไปนานๆนะคะความรู้สึกของคุณเบนซ์กับคุณมิคเป็นอย่างไรกันบ้างฟังจากปากทั้งคู่กันค่ะ
แน่นอนคืออันดับแรกเลยคือเบนซ์เขาทานก่อนแล้วเห็นว่าเขาลง
ใช่ อืม
พอเขาลงเราก็เริ่มรู้สึกว่าอุ้ยตายแล้วเราไม่คู่ควรกับเขาหรือเปล่า
โอ้ยคิดเยอะ
หุ่นเรายังแบบว่าหมีหน้ากอดอยู่เหมือนเดิม แต่เขาลงไปขนาดนี้แล้วเราก็เลยโอเคมันถึงเวลาแล้วแหละ
ไม่ ไม่จริงๆ
ที่เราจะต้องมีตัวช่วยด้วย
เอาจริง ๆ มันไม่ใช่ว่า เอาไม่ได้ไม่ได้ว่า พูดยังไงดีอะไม่ได้ว่าคิดได้เองส่วนหนึ่งแต่ว่าโดนบูลลี่ส่วนหนึ่งก่อนเอาจริง
อ่ะ
ใช
ไหนใครบูล่ ลี่ไหนเล่าเลยพี่
เหมือน
ทุกคนเลยเวลาไปกองละครเสื้อแบบกระดุมที่มันแบบลังแบบจะจะปริอ่ะทุกคนก็จะบอกว่าไอ้อ้วนมิกอ้วนอ้วนขึ้นหรือเปล่ามันโดนมาเป็นสิบปีแล้วก็
ก็เวลาเจอเราอะ เออ แล้วตอนเบนผอมแล้วอะตอนเบนแบบว่าอะ
หนักกว่าเดิม
ไม่นางก็จะแบบอ้าวทำไมเมียผอมแล้วผัวยังอ้วนอ่ะ อ่าทำไมไม่พากันไปผอมทำไมปล่อยให้มันอ้วนอยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยเราก็เริ่มแบบโถเอ็นดูสงสาร เหมือนแบบโถชีวิตทำไมพอเมียผอมแล้วต้องไปด่าผัวฉันด้วยวะอย่างเงี้ย
เออหาเส้นชัยใหม่ดีกว่า อย่าเพิ่งหยุดแค่นี้ในเมื่อที่เขาช่วยเรามาเยอะแล้ว ทีนี้เราต้องช่วยตัวเราเองโดยการไปหาเทรนเนอร์ ไหนลองสร้างหุ่นดูซิว่าคนอย่างเราที่เคยหนัก เก้าสิบ มันจะเป็นแบบหุ่นร่างทองได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ตอนนี้ก็เป็นร่างร่างทองเลย
ยังไม่ถึงครับแต่ไปกำลังไปในทิศทางนั้นอยู่นี่
ตอนนี้ยังเป็นทองแดงอยู่
คือแสดง
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมคะก็ต้องเริ่มต้นดูแลตัวเองตั้งแต่วันนี้นะคะและเชื่อแน่ว่าการดูแลตัวเองจะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยแข็งแรงและอยู่กับคนที่เรารักไปได้อีกนานแสนนานนั่นเองค่ะ